บ่
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ว่าห้ามอีกแล้ว ลง ว่าห้ามนี้เลยพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ก็คือเห็ดนะพี่น้องเอ้ย
จะไปคนขี้อายค่ะพี่น้อง
เห็ดปลาบอกคนขี้อาย
โอ้ โอ้
นี่ แม่มา
ทำอะไรวะ เอาตับบ่หรือเอาปลา มึงปลาทีล่างไว้
ฮะ
ตับหวานแต่กับปลา นั่นว่าตับหวาน
อืมตับ
เขาหัวตับหวานบอก
อืมเดี๋ยวสิไปตับหวานให้กินมัน
บอกไก่สิตับหวานให้กินเนาะ จักแค่บอกน้ำร้อนแค่บอก
อันนี้เห็ดคืออะไรเนี่ยสมัคร เห็ดคือก้อยคือลาบไปแหละ
แซ่บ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 โอ้โอ้หมดหมด หมดมาได้ใช่ไหม
เฮ้ยร้อยก็ใส่ชุดงามใช่ลูกฮะ
สบายดีนะแม่ สบายดีเจ้าค่ะ ร้อยที่สุดกระโปรงร้อยเปื้อน โอ้ยมีเงินก่อนสิซื้อกระโปรงอีร้อยก่อนเนาะเนาะ เจ้าอันต้องสบายดีดูๆได้ค่ะยังได้ได้ได้กระโปรงงาม
หายสมี่
ซื้อให้แก้วน้ำซื้อให้ฉันนี่น้ำซื้อเป็นคู่กันเลยเนาะ
เจ้ามาสุดสุดที่เสียงลูก
อ่ะอ่ะสบายดีให้ป้าเบิ้งสบายดีป่ะลูกสบายดีถ้าเราสบายดีดูๆเลยสิได้แล้วสุดนี่นะ
อืม
ป้าจะซื้อให้
สบายดีปะลุง
อ่าอ้วนหูได้อ้วน สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ได้ปลาพี่น้องเอ้ย ได้ปลาโลนึงตับโลนึง ปลาให้ปลาไก่เป็นทอดมืออื่น โมเห็นอ่ะ
ครับ ครับหมูพี่น้อง
ตับหมูพี่น้อง นี่ตับไม่ไหมเลยนะ เหี่ยวเลยนี่ ไอ้พวกเอาลงเลยบ่เห็นฝาค่ะ
มีดหมูเขา
ร้อยอย่าบอกดังไปไปถ่ายคลิปลูก
แต่อยากเล่นมันมี
คือสิแล่เอาปลาค่ะ โตโต
สองสองเจ็ดแปดสองเจ็ดแกกินหนึ่งโยแล้ว
เนี่ยเราก็บริมาฉันเนี่ย อยู่ใครเครื่องนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อ
กินนำกันได้พี่น้อง บ่าวไก่ซิโซฟีมือมัน เดี๋ยวสิลองมึงได้แสบสำใดได้เดี๋ยวข่อยตักชิมเอง <laughs> หัวควันเลย กินอย่างพอเพียงเนาะเฮ้ยเนาะ ชีวิตอยู่แบบพอเพียง
ง่ายอยู่ง่าย
ป้าความขาวซ้ำกันเลย <laughs> มีแต่ผู้อันอยู่ครัว ปลาพี่น้องเอ้ย
ทำกับให้ข่อยก็สัมผัสนี้
ล้างครัวแล้ว
ว่าสัมผัสข้าวกว่าเลยเนาะ
เจ้าน่ะมันหมอเจ้าน่ะมันกาบอยู่
ตะกี้สัมผัสแอนแอนข้าวกว่านี้ตอนเป็นสาวนะ
ก็ยังไปย่ำแล้วอยู่เจ้า
เนาะ <laughs> บ่คิดได้สิว่าสิมาได้อยู่ในครอบครัวเดียวกันพี่น้องนะ แต่ก่อนนะไก่อะพาหมูไปเล่นสาวเนาะ ไปเล่นสาวไปอั่นไปพ่อสัมผัสนั่นแหละ
โอ้แม่หมูไปลิน
บัดมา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 อยู่นำดาวเรืองบัดคุ้นๆหนาเลยวะไม่เคยเห็นอยู่นะ
เออซอยผักหอมเปย์พี่น้องเอ้ย ผักหอมเปย์บ่เคยแม่นบ่
ฟ็อกซี่ฝรั่ง
ของพวกผักชีฝรั่งวะอ้าวใส่
บอกทำดิ ให้เราไปซื้อนะ
อ่า
พริกไทย
ใส่อันนั้นด้วยสตับด้วยสะเอาใส่เลย
ครับนะเฮ้ย
ตับไผนี่ตับเจ้า
ตับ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 
ถ้าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังน่ะบ่ฮู้นำเพิ่นบ่เคยกินเฮ็ดสุกๆนี่ได้เลย
เออเห็ดชุกนะ
เจ้าน่ะมักกินดิบก็เลยย้านๆเซาแล้วกินดิบนะ
เอาแล้ว
อืม โอ้มืออาชีพ สงสัยเคยเห็นงานอยู่ร้านอาหารนี่ <laughs> มืออาชีพ
เคยเป็นพ่อค้าหมู
เออ ยังบอก บอกอีหลีหรือว่าพะโล้
เอาอหลีเคยเป็นพ่อค้าหมู อยู่อัน ลำลูกกาคลองเจ็ดพี่น้องพี่
อืม ได้เงินหลายนะตะกี้เนาะ ได้เงินบ่เคย
ได้เยอะ
อืม
พอได้แต่งเมียอยู่
อืม
โอเค
อืม
เราคือบ่ได้หยังวะ ไปกรุงเทพไปเห็นสิได้เงิน
อืม
ไปสำใดก็มาสำนั้นบ่มีค่ารถ
มุ้ยหักค่าโหลดบัดมา
เจ้าก็ไปกรุงเทพบ่สัมผัส
ฮะ
ไปกรุงเทพกันบ่เจ้ากับ
ไปสามเดือนแล้วก็มา
อืม
ไปเบิ่ง เป็นอะไรนะกรุงเทพ
เอาเลยพี่น้องเอ้ยมาพีกกระเมิดเดี๋ยวไปห้องอันบ่ห้ามมานะก่อน จะไปห้องมันก็ได้เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยซาแม่ซาแม่ แซ่บอยู่บ่เด้แซ่บอยู่ดอกเนาะ
มันขัวตับให้มันสุกก่อน
บ่สุกๆก็ได้เลยเหมือนแน่เด้อพี่น้องเริ่มขัวแล้วจ้า ตับตับตับล้วนๆเลย โอ้ยอย่าเผากันล้นติล่ะ มันติดบ่
ไปนะอยากถ้าจะบ่มีน้ำซุปนะถ้าใส่น้ำซุปนี่แซ่บ
อืมบ่มีก็ได้
ที่ของตัวที่แซ่บพี่น้องตัวสีนะตัวที่แซ่บ
ตัวสีขาวของดำแดง
ตำหมากหุงพี่น้องแบ่งไว้ให้เอื้อยหน่อยเด้อ
ย่างของน้ำ ของน้ำมันขึ้นมาแล้ว
ตำหมากหุงเป็นตาสิเทสผัดเลย
ที่มีคนน้ำวะ
เป็นอะไร
จะไปแดกมันมาแล้วคนบอกว่าอืมเผ็ดขนาด
เผ็ดขนาด
ใส่น้ำตาลสิใส่น้ำตาลโอ้เผ็ดอีหลีผัดเลยซ้ำมาเผ็ดแทน
เปล่ากินนะ
มีเท่าไรใส่ให้เบิด
โอ้ย แบ่งให้ก็ได้น้อยหนึ่งก็ได้กินหมดเผ็ดจริงๆหอดขันได้เลยจักสิทายทางใดทางนี้ก็ทางนี้ทางใดก็เป็นตาแสบหดแล้วได้อจ้า
โหดครับ
เอาห้องได้สะ
เดือดคนไทยเกิน
นี่เฮาคนลาวเฮาก็เว้าโพดเฮาเคยเว้าได้ซ่า
ลำบาก อ่านเอา โหด โหดแล้วพี่เนาะ
เคยละมักหัวขวัญ
โหดกับโหดซะ
นิสัยบ่ดีเอ้ยกินนอนอันกินแล้วก็หาเงินแล้วก็นอนกินหาเงินแล้วก็นอนอยู่นี่แหละแต่ละมื้อเนาะเฮ้ยเนาะ
ชีวิตของมนุษย์ก็แบบนี้แล้ว
แม่น
มันต้องหาต้องเรียนร่น
อืมบ่ต้องกะลี่กะล้น <laughs> บัดมันสิรวยมันหักรวยเอง
ต้องซื้อเลขเขาสิรวย
<laughs> ต้องรวยสี่ร้อยล้าน <laughs> ออนิววะฟันฟันออนิว
ต้องซื้อเลขเออ
<laughs> ปีหน้าหาเงินก่อนจ้ะก็ <laughs> ตายแล้วคือนอนคืดอยู่นอนก็บ่หลับแล้วบัดนี้
อยู่ในสุดแล้วนิ้วนะ
โอ้ย คืดคืดน้ำออนิวนอนบ่หลับแล้ว
อืม วะนอนรับสิสิรับฝันเอาออนิว
ขี่เฮ้ย
ซื้อบ่ได้ก็ฟันเอาเนาะ
ทางเปื้อนเลยขึ้นออนิวอันนี้ อดเอาอีกหาอีกจักปีหนึ่งจ้า
ไอ้
เถื่อมันเถื่อเถื่อมันเฮงเนาะเถื่อฟันดีได้มือแรกนี่
บ่ได้ดอกเฮา
อะไรของเขา ได้อะไรเด้อเฮ้ยขายเครื่องมึงดีๆตั้งหน่อย
เออ
เฮาเมารถ
เมาโหลดอ่ะโอ้ยนะเขาสื่อว่าได้เด้
เฮาสิไปฮอดไส
เขาเมาโหลดอยู่นะ โอ้ยอย่ากลัวเลย หาเงินก่อนพี่น้องเอ้ยพังเมืองปีหนาปีฮือไปแหละ ล้านกว่าบาทพวกพี่น้องเอ้ยหามาจะใช้เนาะเฮ้ย
เออ
พังมืออีกจะสองสามปีผู้ใด หาเงินก่อน คันวาสนานี่ก็คือสิได้ขี่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยอุ้ยสุกแหละเฮ้ยมันสิสุกอยู่เฮ้ย
อย่างสุกโพดนี่นะ
โอ้ยสุกโพดยังขออย่ามันบ่สุก
มันสุกโพดมันสิแข็งเลย
โอ้ยแข็งก็ดีเลยมันจึงบ่อ่อนอ่อนนะมันเป็นแบบอัน อร่วยอร่วยอยู่นะ แข็งนะมันดีแล้ว หมายถึงตับเด้อพี่น้อง <laughs> ว่าสีซีมว่าได้ใส่ยังก็สีซีม
หมออัน
ตักน้ำออก
หนัก มันหลายโพด
อ้าวบ่ได้กินข้าวนำกัน
ฮะ สิถ่ายคลิป แบ่งเอ้ยน้อยหนึ่งก็ได้บ่ไรอะไร
เห็นตำบักหุ่งก็อยากเป็นลมเด้ จะเป็นลม
พอเลยพัดนะ
ฮะ
ตักไปอีกก็ได้นะถ้วยน้อยๆนะมันละ บ่หมดดอก บื้อพี่น้อง เพชรจน เพชรแสบดากมันนี่แหละขอโทษด้วยพี่น้องไม่ได้กินข้าวอยู่ เพชรจนขึ้นหอนทูเฮ้ยมันมิ่งขึ้นในนี่นะ หอดคันได้แล้วเนาะพี่น้อง ปาเออเคยเห็นเคยเคยเห็นที่เราเห็นอยู่ได้แบบนี้นะ
ข้าวคั่วแป้งนัวใส่พริก
โบเป็นลาบบ่
ลาบไปขายลาบฮะ
โบเป็นลาบมันบ่
อืม ลาบก็ลาบ ลาบปาก
ลาบปาก กินหมดบ่หมด หมดบัดเดียวบ่ โอ้ยพอแล้วอย่าใส่เพชรร้ายก็พอสิคืนขั้นไปเผาคน
เบิด
พอแล้วปื้ย จะสิหมด
กับตับงัวได้เนาะเฮาสิกินดิบๆเนาะ
เออ บอกเจ้าก็มากินบอก
ฮะ
เอื้อนบ่กินเลยดิเจ้าก็กินดีดีเออ
กิน ช่วงกับเจ้าเปิดห้างเด้อ
น้ำตาลได้หายเลย น้ำตาลเลยสีขาวๆนะ
ช่วงกับเจ้าเปิด ร้านอันนี้เปิด
เนี่ยนี่
เออ
มาลินบาเดอร์
น้ำตาลขาวๆนะใส่โลด
บ่บ่ใส่น้ำตาล
อืม เจ้าเดี๋ยวบ่มักเติมความหวานเนาะ
ใส่ผงนัว
เด้เป็นนัว ผงนัวอีกแล้วนะจ๊ะ เอาละพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนหับประทานเด้อพี่น้องเด้อวันนี้
เด้อพี่น้องเด้อตอนกินบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ล่ะ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
กราบสบายดี
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเด้อ แล้วได้ เอาซื้อบริถ่ายตอนกินเลย
แม่ล่ะพี่น้องเอ้ย